วันนี้ในงานที่เราจัดขึ้นก็คือจะมีการพัฒนาตัวชิ้นงานที่เป็นตัวเซ็นเซอร์สำหรับสถานีอากาศอุตุน้อยนะครับ หลังจากที่น้องๆพัฒนาตัวชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะนำชิ้นงานมาติดตั้งและทดสอบตามสถานีทดสอบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีทดสอบที่1นะครับ เป็นสถานีทดสอบชุดชิ้นงานวัดความเร็วลมนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะมีตัวสถานีสำหรับติดตั้งตัว ชิ้นงานที่น้องๆได้ ออกแบบมาทดสอบตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ การทดสอบก็จะเริ่มจากเอาชิ้นงานของน้องๆนะครับ มาติดตั้งตรงตำแหน่งของตัวทดสอบนะครับ แล้วก็จะต่อสายเข้าไปยังตัวชุดบอร์ด ที่เรียกว่าบอร์ด KidBright นะครับ บอร์ด KidBright นี่ก็จะมีโปรแกรมที่เขียนเพื่อรับสัญญาณจากตัวชิ้นงานที่เป็นเซ็นเซอร์วัดความเร็วลมของน้องๆนะครับ เข้าไปที่ตัวบอร์ด แล้วก็แสดงเป็นตัวเลขวิ่ง ตัวเลขที่วิ่งของสถานีนี้ก็จะเป็นความเร็วลมนะครับ หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็จะวัดและเก็บข้อมูลของชิ้นงานของน้องๆแต่ละกลุ่มนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 กลุ่ม แล้วก็บันทึกเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทางกรรมการนำไปพิจารณาเพื่อตัดสินอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดทดสอบสถานีวัดความเร็วลมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีทดสอบที่2นะครับ เป็นสถานีทดสอบ ชุดเซ็นเซอร์วัดทิศทางลมนะครับ หลังจากที่น้องๆที่เข้าร่วมแข่งทำตัวเซ็นเซอร์วัดทิศทางลมของตัวสถานีวัดอากาศอุตุน้อยนะครับ หลังจากออกแบบเสร็จแล้ว น้องๆก็จะนำตัวเซ็นเซอร์ที่ออกแบบนะครับ มาติดตั้งตรงบริเวณตรงนี้แทนตัวนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีสายต่อเข้าตัวชุดบอร์ด KidBright นะครับ บอร์ด KidBright นี้จะเขียนโปรแกรมเพื่อรับสัญญาณจากตัวเซ็นเซอร์วัดทิศทางลมนะครับ เพื่อมาแสดงผลว่าขณะนี้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยหันไปทางทิศทางไหนนะครับ อันนี้จะเป็นมุมที่แสดงผลเป็นองศานะครับ เราจะมีพัดลมติดตั้งเอาไว้เพื่อที่จะทดสอบว่าในแต่ละทิศทางเนี่ยตัวชุดเซ็นเซอร์วัดทิศทางลมเนี่ยหันในทิศทางที่ถูกต้อง โดยแสดงบนตัวเลขของตัวอุปกรณ์นี้หรือไม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีวัดทดสอบตัวเซ็นเซอร์วัดทิศทางลมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีทดสอบตัว ชิ้นงานที่เป็นตัววัดปริมาณน้ำฝนนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดที่เราเตรียมไว้เพื่อติดตั้งชิ้นงานที่น้องๆออกแบบไว้นะครับ เอามาติดตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายต่อเข้าตัวบอร์ด KidBright ที่บอร์ด KidBright นี่จะมีโปรแกรม เขียนไว้เพื่อทำงานวัด การขยับของคานที่อยู่ในตัวเซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำฝนเนี่ยนะครับ จะโชว์เป็นจำนวนครั้งของการขยับนะครับ หลังจากที่น้องๆเอาชิ้นงานเข้ามาติดตั้งแล้วนะครับ เราก็จะมีตัวเครื่องชั่งเพื่อวัดปริมาณของน้ำเพื่อแปลงเป็นปริมาตรของน้ำนะครับสำหรับขั้นตอนการทดสอบตัวเซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำฝนนะครับ ก็จะเริ่มจากเรา ชั่งปริมาตรน้ำ ที่ กำหนดไว้สำหรับการทำให้ตัวเซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำฝนเนี่ยมันทำงาน คานข้างในทำงาน1ครั้งนะครับ เราก็จะชั่งโดยการใช้ตัวสลิงเพื่อดูดน้ำนะครับ แล้วก็ตั้งตัวเครื่องชั่งให้วัดเป็นปริมาตรของน้ำนะครับแล้วก็เริ่มตวงน้ำในปริมาตรที่เราต้องการนะครับสมมุติผมเติมน้ำลงไปประมาณสัก2 มิลลิลิตรนะครับ หลังจากตวงปริมาณน้ำได้แล้วเราก็จะเทน้ำที่ตวงไว้ลงไปในเซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำฝนนะครับ คือหลังจากเทข้างในนี้มันจะมีคานที่รับปริมาณน้ำเข้าไปแล้วมันก็จะขยับนะครับ พอขยับเสร็จแล้วมันก็จะแสดงผลบนตัวเลขที่เป็นตัวเลขวิ่งเนี่ยนะครับนี่เราก็จะเทน้ำลงไปนะครับถ้าน้ำไม่พอเนี่ยเราก็จะเติมเพิ่มอีกนะครับก็ดูว่าปริมาตรทั้งหมดมันเท่าไหร่ สมมติผมเติมลงไปอีกประมาณสัก2 มิลลิลิตรนะครับ โอเคอันนี้ก็คือเซ็นเซอร์ข้างในมันจะขยับทั้งหมด2ทีนะครับอันนี้ก็คือการทดสอบว่าการทำงานว่าคานข้างในเนี่ยมันขยับได้ที่ปริมาตรน้ำเท่าไหร่แล้วเกิดการขยับกี่ครั้งนะครับอันนี้เป็นการทดสอบคร่าวๆของตัวเซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำฝนนะครับ